การเจ็บป่วยเป็นเรื่องผิดปกติรึ
เมื่ออาตมาเทศน์ อาตมามักจะขอให้ผู้ฟังยกมือขึ้น ถ้าเขาเคยเจ็บไข้ได้ป่วย เกือบจะทุกคนยกมือ พวกที่ไม่ได้ยกอาจจะหลับหรือไม่ก็เพลินอยู่ในจินตนาการ นี่พิสูจน์ว่าการเจ็บป่วยถือเป็นเรื่องปกติ จริงๆแล้วมันจะเป็นเรื่องแปลกมาก หากเราจะไม่เคยเจ็บไข้ได้ป่วยเป็นครั้งเป็นคราว อาตมาจึงถามว่า แล้วทำไมเวลาเราไปหาหมอ เราจึงมักจะพูดกับหมอเหมือนกับว่ามีอะไรผิดปกติเกิดขึ้นกับเรา มันน่าจะผิดปกติก็ต่อเมื่อเราไม่เคยเจ็บป่วยเลยต่างหาก ดังนั้น ผู้ที่มีเหตุผลน่าจะกล่าวว่า เกิดเรื่องปกติขึ้นอีกแล้วครับคุณหมอ ผมป่วยอีกแล้ว เมื่อใดที่เราเห็นว่าการเจ็บป่วยเป็นเรื่องผิดปกติ เราได้เติมความกดดันที่ไม่จำเป็น แม้กระทั่งความรู้สึกผิดลงบนความทุกข์ในนวนิยายสมัยศตวรรษที่ 19 เรื่อง เอวอน ผู้แต่งคือแซมมวล บัตเลอร์ ได้วาดภาพสังคมที่โรคภัยไข้เจ็บถือเป็นอาชญากรรม และคนป่วยต้องโดนลงโทษด้วยการจำคุก ในบทความที่น่าจดจำตอนหนึ่ง ชายผู้เป็นจำเลยสูดน้ำมูกและจามในคอกจำเลยเขาโดนผู้พิพากษาดุด่าราวกับผู้กระทำผิดซ้ำแล้วซ้ำเล่า นี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่เขายืนอยู่ต่อหน้าผู้พิพากษาขณะที่เขาเป็นหวัด มันเป็นความผิดของเขาทั้งหมดที่เขาไม่รู้จักดูแลสุขภาพตัวเองให้ดี เขาจึงถูกตัดสินให้จำคุกเป็นเวลาหลายปี ในชีวิตจริงมันก็ไม่เป็นเช่นนั้นหรอก แต่คนจำนวนไม่น้อยก็รู้สึกผิดเมื่อเขาเกิดอาการเจ็บไข้ได้ป่วย พวกเราสักกี่คน ที่ถูกชักนำให้รู้สึกผิด เมื่อเราไม่สบาย พระองค์หนึ่ง อาพาธโดยไม่รู้สาเหตุอยู่หลายปี ท่านใช้เวลาวันแล้ววันเล่า อาทิตย์แล้วอาทิตย์เล่า อยู่บนเตียงตลอดเวลา อ่อนเพลียเกินกว่าจะเดินออกไปนอกห้องได้ ทางวัดพยายามช่วยเหลือท่านทุกวิถีทาง ทั้งรักษาทางการแพทย์สมัยใหม่ รักษาแบบดั้งเดิม หรือทางเลือกอื่นๆ แต่ทุกวิธีการดูจะไร้ผล ท่านรู้สึกว่าท่านก็ยังชั่ว ออกไปเดินโซเซนอกห้องเพียงเล็กน้อย แล้วก็ทรุดหนักไปอีกหลายอาทิตย์ หลายๆครั้งที่เราคิดว่าท่านจะตาย วันหนึ่ง ท่านเจ้าอาวาสผู้เปี่ยมไปด้วยปัญญา มองปัญหาทะลุ ท่านเดินไปหาพระอาพาธที่ห้อง พระอาพาธซึ่งนอนอยู่บนเตียงเพ่งมองท่านเจ้าอาวาสอย่างสิ้นหวังสุดๆท่านเจ้าอาวาสกล่าวว่า ผมมาที่นี่ ในนามพระและแม่ชีทุกองค์ในวัดนี้ และในนามอุบาสกอุบาสิกา ผู้อุปถากพวกเราด้วย ในนามของทุกๆคนที่รักและห่วงใยท่าน ผมมาเพื่ออนุญาตให้ท่านละสังขารได้ ท่านไม่ต้องพยายามที่จะหายหรอก ได้ฟังถ้อยคำเหล่านั้นแล้ว พระผู้อาพาธถึงกับร้องไห้ ท่านพยายามอย่างยิ่งยวดที่จะหาย เพื่อนๆของท่านต้องลำบากนักหนา ที่จะพยายามช่วยรักษาร่างกายที่เจ็บไข้ได้ป่วยของท่าน จนท่านไม่สามารถจะทำให้พวกเขาผิดหวังได้ ท่านรู้สึกว่า ท่านล้มเหลว และรู้สึกผิด ที่ไม่สามารถจะหายได้ เมื่อได้ฟังคำพูดของท่านเจ้าอาวาส ในทันใด ท่านรู้สึกเป็นอิสระที่จะเจ็บป่วย และแม้แต่จะตาย ท่านไม่จำเป็นต้องต่อสู้อย่างหนักเพื่อจะพยายามทำให้เพื่อนๆพอใจอีกต่อไปแล้ว ความรู้สึกว่าท่านได้รับการปลดปล่อย เป็นเหตุให้ท่านร้องไห้ โยมคิดว่าอะไรเกิดขึ้นต่อจากนี้ล่ะ ตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมา ท่านก็เริ่มค่อยยังชั่วขึ้นเรื่อยๆ